ดุอาอ์ที่จะทำให้คุณมีการค้าขายที่ดี ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องใช้ปากของคุณในการทำมาหากินครับ อาทิเช่นการทำเซลล์ การเป็นนักปิดการขาย การต้องใช้วาจาวาทศิลป์ในการปิดการขายเนี่ย คุณจำเป็นต้องรู้ดุอาอ์บทนี้ครับ นั่นก็คือร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี โค้ชเชื่อนะครับว่าดุอาอ์บทนี้แทบไม่มีใครเลยไม่จำ เราถูกสอนถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันเราก็จำมันอย่างแม่นยำ แต่เชื่อไหมครับว่าน้อยคนจะมาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงและเข้าใจความหมายและสามารถวิเคราะห์กับดุอาอ์บทนี้เพื่อมาเป็นผลลัพธ์ในการใช้ชีวิตกับการใช้ชีวิตจริง ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูความหมายพร้อมๆกันแล้วผมจะวิเคราะห์ให้เห็นภาพว่าเฮ้ยดุอาอ์เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีอัลลอฮ์โปรดเปิดใจให้แก่ฉันวะยัสซิรลีอัมรีและให้ความง่ายดาย ในเรื่องของการงานของฉัน วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานีและขอให้ลิ้นของฉันเนี่ยมีความฉะฉานในการพูดจา วะฮลุลอุกดะตัมยัฟกะฮูกอลีเพื่อให้ บุคคลที่สนทนากับฉันเขาเข้าใจเรามาดูนะครับร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีคือหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่ได้รับการเปิดใจจากอัลลอฮ์เวลาเราพูดถึงสินค้าของเราหรือแบรนด์ของเราเราไม่เข้าใจมันดีพอหรือสิ่งที่เราพูดเราไม่เข้าใจเราไม่ตกผลึกแน่นอนครับถ้ามันเป็นอย่างนี้คนอื่นจะเข้าใจได้ไงร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีและการที่เราเข้าใจกับการได้รับการเปิดใจจากอัลลอฮ์ ในสิ่งนั้นๆเนี่ย มันจะนำพาสู่วะยัสซิรลีอัมรีทำให้การงานของเราง่ายได้เวลาเราคุยกับลูกค้าเราคุยผลิตภัณฑ์เราขยายทีมเราขยายงานเราปิดการขายมันก็จะเกิดความง่ายได้เพราะมันได้รับการเปิดใจทั้งตัวเราและก็ลูกค้า เห็นไหมฮะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานีเพื่อให้ลิ้นของฉันเนี่ย มีความฉะฉานมีความแม่นมีการพูดจาที่ได้สร้างความเข้าใจให้กับผู้คน ทำให้ลิ้นของเราพูดแล้วไม่ได้ติดขัด พูดอย่าง smooth มากๆเลยเพื่ออะไรอ่ะยัฟกะฮูกอลีเพื่อให้อีกฝ่ายนั้นเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังสื่อสารทุกคนครับ เราเปิดร้าน เราไลฟ์สดเราขายของดุอาอ์บทนี้อย่าลืมฮะอ่านมันเป็นประจำแล้วมันจะได้รับอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากๆเลย ซึ่งถ้าเราติดตามโค้ชเนี่ยโค้ชจะอ่านดุอาบทนี้ตลอดเวลาโค้ชจะไลฟ์สด เวลาโค้ชจะสอนเวลาโค้ชจะเจอกับลูกค้าโค้ชจะอ่านดุอาตลอดرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي เห็นไหมครับฝากไว้นะครับดุอาบทนี้นำไปใช้กับชีวิตประจำวันซะ อินชาอัลลอฮ์คุณจะได้รับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตและทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆในมิติทุกชีวิตของคุณครับ ขอบคุณครับ